โคมไฟแห่งจักรวาล LBV 180620 ดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดเท่าที่นาซาเคยค้นพบ แม้ว่าการค้นหาดวงดาวดวงใหม่จะยังไกลจากความเป็นจริงในการส่งยานไปทดลองมากๆแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์หลายต่อหลายคนจากนาซาก็มีการยืนยันเป็นที่แน่นอนว่าเราสามารถพบเจอดวงดาวที่มีโอกาสเข้าไปดำรงชีวิตอยู่ได้แน่นอน เพราะเราได้เริ่มต้นค้นหาดวงดาวที่มีความสว่างและเป็นจุดศูนย์กลางของระบบสุริยะนั้นได้ พร้อมกับไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้พบเจอกับอะไรแปลกๆในจักรวาลที่เราคาดไม่ถึง เหมือนอย่างเช่นล่าสุดที่มีการค้นพบดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดในโลกที่ไม่น่าเข้าใกล้เลย นั่นก็คือ LBV 180620 LBV 180620 เป็นการค้นหาเส้นทางดาวฤกษ์ที่อยู่ห่างออกไปจากโลกถึง 45,000 ล้านปีแสง โดยอยู่อีกฟากหนึ่งของดาราจักรทางช้างเผือก และมองเห็นได้ด้วยรังสีอินฟราเรดเท่านั้น ถูกจัดได้ว่าเป็นดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา ซึ่งดาวเคราะห์ที่เป็นบริวารของ LBV 180620 ก็จัดได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ด้วย แต่ต้องมีความห่างไกลมากกว่าดาวฤกษ์ดวงนี้หลายพันเท่า โดยทางองค์การนาซาได้นำมันมาเปรียบเทียบกับดาวฤกษ์ที่เคยค้นหามาก่อนหน้านี้มาแล้ว นั่นก็คือดาวปืนพกหรือ Pistol Star ซึ่งมีความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ที่เราอาศัยอยู่มากถึง 6 ล้านเท่า แต่สำหรับ LBV 180620 นั้นมีความสว่างมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราเกินกว่า 40 ล้านเท่าด้วยซ้ำ จัดได้ว่าเป็นดาวที่มีความสว่างเป็นอันดับหนึ่งและยากต่อการมองเห็นด้วยซ้ำ แน่นอนว่าดาวฤกษ์ที่พบเจอโดยบังเอิญในขณะที่ทำการค้นหาดาวเคราะห์ดวงใหม่อยู่อย่าง LBV 180620 มีการตรวจสอบและประเมินค่าอายุของมัน ซึ่งคาดว่าดาวฤกษ์ดวงนี้จะมีความหมดอายุเร็วกว่าดวงอาทิตย์ทั่วๆไปมาก เพราะต้องใช้มวลพลังงานและความสว่างเป็นพิเศษ ทำให้เชื้อเพลิงหรือสสารที่ทำปฏิกิริยาอยู่ค่อยๆหมดไปในแต่ละช่วงเวลา และก็มีความเป็นไปได้ว่าเมื่อใดที่ LBV 180620 ลดค่าความสว่างลง และลดความร้อนลงจนถึงจุดหนึ่งแล้ว อาจจะเกิดดาวบริวารดวงใหม่ที่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เกิดขึ้นก็เป็นได้ และนั่นก็อาจจะเป็นบ้านหลังใหม่ของเราได้ด้วยนั่นเอง สำหรับข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ factfrog.com ด้วยนะครับผมที่ได้ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะครับผมและใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมภาคและทีมตัดต่อของช่องอวกาศน่ารู้ด้วยนะครับผมคลิปใหม่จะมาทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับผมสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ